สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครู Jib อีกแล้วนะคะ ในห้องเรียนสังคมออนไลน์ by ครู Jib ของชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราจะเรียนในวิชาประวัติศาสตร์กันค่ะ ในเรื่องพัฒนาการด้านเศรษฐกิจสมัยกรุงศรีอยุธยา พร้อมที่จะเรียนกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลย พัฒนาการด้านเศรษฐกิจสมัยอยุธยา กรุงศรีอยุธยานั้นมีระบบเศรษฐกิจแบบพึ่งตนเอง และสามารถยังชีพได้ เพราะมีพื้นที่อุดมสมบูรณ์ มีทรัพยากรธรรมชาติจำนวนมาก ประชาชนจึงไม่ต้องดิ้นรนในการยังชีพ อีกทั้งที่ตั้งของกรุงศรีอยุธยายังเอื้ออำนวยต่อการค้าขาย ด้วยเหตุนี้กรุงศรีอยุธยาจึงมีความรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจ ซึ่งมีส่วนทำให้กรุงศรีอยุธยาเป็นอาณาจักรที่มีความมั่งคั่งในเวลาต่อมา แต่เพราะการค้าสมัยอยุธยาเป็นการค้าแบบผูกขาดของราชสำนัก ประชาชนจึงยังไม่มีบทบาททางเศรษฐกิจ และสังคมส่วนใหญ่ก็ยังเป็นระบบเศรษฐกิจแบบพึ่งตนเองอยู่นั่นเองค่ะ พัฒนาการด้านเศรษฐกิจในสมัยอยุธยาสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ก็คือด้านการเกษตรและด้านการค้า เรามาดูในด้านแรกก่อนค่ะ ก็คือด้านการเกษตร การเกษตรสมัยอยุธยาเป็นแบบยังชีพ ราษฎรทำนาเพื่อให้เพียงพอสำหรับเป็นอาหารภายในครอบครัว ไม่ใช่ผลิตเพื่อนำไปขาย มีการเลี้ยงสัตว์ เช่น โค กระบือ และปลูกพืชสวนพืชไร่ เช่น มะพร้าว ถั่ว อ้อย เป็นต้นนะคะ ประเภทที่สองก็คือด้านการค้าขาย ซึ่งด้านการค้าขายก็จะแบ่งออกเป็นสองลักษณะ ก็คือการค้าภายในกับการค้ากับต่างประเทศนะคะ เรามาดูในด้านของการค้าภายในก่อนค่ะ ส่วนใหญ่เป็นการค้าที่ชาวบ้านนำผลผลิตที่เป็นส่วนเกินจากการบริโภค และของป่าของหายากเช่นน้ำผึ้ง เขาสัตว์ หนังสัตว์ ไม้หอมเป็นต้น มาแลกเปลี่ยนซื้อขายกันตามตลาดหรือตามย่านการค้า และชาวต่างชาติยังได้นำสินค้าที่ไม่ใช่สินค้าต้องห้ามมาขายอีกด้วยค่ะ ในกรุงศรีอยุธยามีตลาดสินค้าหลากหลายประเภท และมีชื่อเรียกตลาดตามสินค้า เช่น ย่านป่าดินสอ ขายดินสอศิลา ย่านขนมจีน ก็ขายขนมจีนที่มาจากเมืองจีน และอื่นๆค่ะ มีตลาดน้ำ เช่น ตลาดน้ำวนบางกะจะ บริเวณป้อมเพชรใกล้วัดพนัญเชิง ชาวต่างชาตินำเรือสำเภามาจอด และชาวบ้านจากหัวเมืองนำสินค้าของป่า เช่น ครั่ง เหล็กน้ำพี้ ไต้ หวาย ยาสูบ เขาสัตว์ มาขายอีกด้วยค่ะ ต่อมาก็คือเงินที่นำมาใช้ในการแลกเปลี่ยนซื้อขายสินค้าในสมัยนั้นนะคะ ก็คือเงินพดด้วง เป็นเงินตราในสมัยอยุธยาที่ทำด้วยโลหะ และใช้หอยทะเลชนิดหนึ่ง เรียกว่าเบี้ย เป็นเงินปลีกหรือเงินย่อย รูปภาพนี้ก็คือตัวอย่างเงินพดด้วงในสมัยอยุธยาค่ะเด็กๆ เงินพดด้วงจะต้องมีตราประทับสองดวง คือตราประจำแผ่นดิน และตราประจำราชการ จึงจะนำมาใช้จ่ายได้นะคะ การค้าขายในลักษณะที่สองนะคะก็คือการค้ากับต่างประเทศ ซึ่งการค้ากับต่างประเทศเป็นการค้าผูกขาดโดยราชสำนัก มีกรมพระคลังหรือกรมท่าทำหน้าที่ดูแลด้านการค้ากับต่างประเทศ ทั้งการขายสินค้าให้กับพ่อค้าจากตะวันตก และการแต่งสำเภาหลวงไปค้าขายกับจีนค่ะ อีกทั้งมีพระคลังสินค้าทำหน้าที่รวบรวมสินค้าจากแหล่งต่างๆ รวมทั้งส่วย ซึ่งเป็นของมีค่าหายากที่ราษฎรนำมาเสียภาษีให้แก่ทางราชการ เช่น ไม้หอม งาช้าง พริกไทย เรามาดูสินค้าผูกขาดหรือสินค้าต้องห้ามค่ะ สินค้าผูกขาดหรือสินค้าต้องห้ามที่เป็นสินค้าเข้า ได้แก่ ปืน ไหมดิบ เครื่องถ้วยชาม ทองแดงแท่ง และเหรียญเงินนะคะ ส่วนสินค้าผูกขาดหรือสินค้าต้องห้ามที่เป็นสินค้าออก ได้แก่ ข้าว กฤษณาหรือไม้หอม ไม้ฝาง งาช้าง นอแรด หนังสัตว์ พริกไทย เครื่องเทศ ดีบุก และทองคำเป็นต้นนะคะ จากที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ ว่าเราจะมีกรมพระคลังหรือกรมท่า ซึ่งเป็นกรมที่อยู่ในราชสำนักอยุธยา มีหน้าที่ในการแต่งเรือสำเภาหลวง ไปค้าขายกับจีนและญี่ปุ่น ซึ่งก็จะมีหน่วยงานที่มีหน้าที่ดูแลก็คือ พระคลังสินค้าและกรมท่าค่ะ ซึ่งก็จะแยกเป็นกรมท่าซ้ายและกรมท่าขวา กรมท่าซ้ายดูแลการติดต่อค้าขายกับจีน และประเทศทางตะวันออก รวมถึงฮอลันดา และฝรั่งเศสในเวลาต่อมา ภาษาที่ใช้ในกรมท่าซ้ายคือภาษาจีนค่ะ ส่วนกรมท่าขวาดูแลการติดต่อค้าขายกับชาวแขก ทั้งอินเดีย อาหรับ ชวา มาลายู รัฐในหมู่เกาะอินโดนีเซีย ตลอดจนโปรตุเกส อังกฤษ ภาษาที่ใช้ในกรมท่าขวาคือ ภาษามาลายูนั่นเองค่ะ กรมท่าซ้ายและกรมท่าขวานี้ มีชาวต่างชาติรับราชการอยู่ด้วยนะคะ เช่น ชาวจีน ชาวอินเดีย ชาวเปอร์เซีย ชาวมาลายู และชาวตะวันตกค่ะ ในการค้าสำเภาหลวงของราชสำนัก และการส่งทูตไปถวายบรรณาการนั้น กรุงศรีอยุธยาติดต่อกับจีนเป็นหลัก เพราะมีความสัมพันธ์กันมานาน และก็มีผลประโยชน์ต่อกันมากค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับพัฒนาการด้านเศรษฐกิจในสมัยกรุงศรีอยุธยาไปแล้วนะคะ ถึงคราวที่ต้องทำใบงานแล้วค่ะ ใบงานที่ ห้า เรื่องพัฒนาการด้านเศรษฐกิจสมัยอยุธยานะคะ มีด้วยกัน หก ข้อ ให้นักเรียนตอบคำถามให้ถูกต้องนะคะ ข้อ หนึ่ง เศรษฐกิจด้านการเกษตรในสมัยอยุธยาเป็นแบบใด มีอะไรบ้าง สอง เศรษฐกิจด้านการค้าขายในสมัยอยุธยามีกี่ลักษณะอะไรบ้าง สาม การค้าขายภายในมีลักษณะอย่างไร ให้ยกตัวอย่างสินค้ามาสองชนิดค่ะ สี่ การค้าขายกับต่างประเทศมีลักษณะอย่างไร ให้ยกตัวอย่างสินค้ามาสองชนิดเช่นเดียวกัน ห้า จงยกตัวอย่างสินค้าผูกขาดหรือสินค้าต้องห้าม ทั้งสินค้าขาเข้าและขาออกมาอย่างละสองชนิดนะคะ และข้อ หก สุดท้าย กรมท่าซ้ายและกรมท่าขวา มีการติดต่อค้าขายกับชาติใด ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ให้เด็กๆทำมาให้ถูกต้องนะคะ ก็ใกล้จะหมดเวลาเรียนลงอีกแล้วนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ค่ะ คุณครูจิ๊บก็อยากให้เด็กๆกลับไปทบทวนหนังสือเรียน ทบทวนคลิปการสอน แล้วก็ทำใบงานมาให้ถูกต้อง แล้วก็ส่งคุณครูจิ๊บด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันในสัปดาห์ต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ